ตก ให้เลือกลูกโตให้เหมาะเคาะดังกังวานลูกใหญ่ๆนั้นหนา สวยงามบาดตาอันนั้นทำไหนกลัวลูกเหนื่อย นั่นก็เรียกว่าเลี้ยงลูกผิดทางนะครับ ลูกจะไปไหนก็ไม่ได้ไปนะครับ สุดท้ายลูก <laughs> คุณวันทองบอกว่ามากินบ้านเจ้านี่แหละเพิ่นว่าคอยอยาก เอ่อคอยร้านเดียวกันแต่คนละคนทำก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเขาเรียกว่า ลืมลืมหลายๆแก้วเพราะเฮาเขาเอิ่นว่า ขาดสิได้บินมากคือนกเจ้าขาดสิบ่ได้บินเจยเจิดหนีเด้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดของกินบ่เป็นแต่ว่ากินเป็นอย่างเดียวเด้พี่น้อง อ่าสาวน้องคงดีก็เสิร์ฟขนม บอกว่าบ่าวชอบดื่มนมก็บอกก่อนก็พูดบ่อยๆบอกว่า ดื่มนมดีกว่าดื่มเหล้าจ้าสวัสดีอีกรอบนะคะคุณน้องสวัสดีอีกรอบนะคะคุณวิไลพรส่วนคุณวันทองก็สวัสดีค่ะคุณวิไลพรคุณอ่อนคำก็สบายดีเอ้ยกุมพันนะ นะครับแต่ทีนี้ก็รู้ว่าหลานตัวเองจะมาชิงเอาเอาอากลับบ้าน นะครับก็ปลูกแต่เขาก็ยังขึ้นอยู่นะครับยิ่งเรามีเพื่อนน้อยเนี่ยเราก็ต้องขึ้น เวทีบ่อยๆนะครับ เอ่อคุณวันทองจะหลังไล่ทำทายคือหลังหลังเสือนี่นะเพื่อนจังบอกว่า ผู้สาวเอ๋ยตื่นตื่นถอนนอนหลายมันสิ นะครับก็ ก็คนโบราณโบราณน่ะฟังคำพญานี่มัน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 มีความสุขเด้นะครับกุมพันนะ นะครับแต่ทีนี้ก็รู้ว่าหลานตัวเองจะมาชิงเอาเอาอากลับบ้าน นะครับก็ปลูกกาบหอแล้วนอน้อยก็หักซ่อนนั่นแน่นั่นแน่ <laughs> เออบ่าววันหน้าอยากถามคำบ่าวศรีพรบอกว่าฝนตกแรงมากๆเลยนะครับ อืม ก็ยินดีต้อนรับนะครับเอื่อยปารมีใส่มะเนนะครับเพราะนั้นสบายดีน้องบ่าวโดยสบายดีเด้อเอื้อย เอ่อปารมีเป็นแนวใดน้อเสิร์ฟเสิร์ฟมาเสิร์ฟ เออแตงโมก็ ก็ของมักบ่าวนะหืม เอียงกระโพดเห็นของธรรมาว่าสวัสดีค่ะบ่าวบ้านนาส่วนเอื้อยปารมีไซนีจาก ยู เอส เอ บอกว่าแจ้งเด้อแจ้งดีเบิ่งจากอเมริกาตอนนี้เออ เออเขาเรียกว่านุ่มเปรี้ยวนุ่มเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตนะใครชอบ <laughs> ก็เรียกว่านุ่มเปรี้ยวช่วยในการขับถ่ายนะครับ เป่าพญาบุญมวลพี่น้องย่ำฝนตกเออ <laughs> นะครับทุกท่านทานข้าวหรือยังกินข้าวแล้วบ่พี่น้องทั้งบ้านทั้งช่องบ้านล้างถ้วยล้างชาม ปัดกวาดบ้านช่องทำความสะอาดโน่นนี่นั่นต้องให้เขาทำทำอาหารบางอย่างก็ให้เขาเรียนคุณเอสวิไสบัวดีนะครับยินดีต้อนรับสบายดีเด้อโดยินดีต้อนรับสู่บ้านของ บ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับประจำมือนี้ฝนน้องก็ใส่สติกเกอร์คำใหญ่มานะครับสาวน้องคงดีจาก ยู เอส เอ เพื่อนบอกว่าถ้าดื่มถูกกล่องก็ดีนะแต่ถ้าผิดกล่องแล้วก็เป็นเรื่อง กาแฟบ้างแล้วก็เลยต้องเว้าเรื่องกาแฟพี่น้อง เขาเอิ่นว่า ดื่มกาแฟต้องดื่มหลายๆแก้วนะครับเราจะได้รู้รสชาติว่าเออ เออเขาเรียกว่านมเปรี้ยวนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตนะใครชอบ <laughs> ก็เรียกว่านมเปรี้ยวช่วยในการขับถ่ายนะครับอ่าเอ๊ะแก้วแรกเป็นไงแก้วสองเป็นไงใช่ไหมแล้วก็แต่ละร้านสูตรเดียวกันแต่ทำไม่เหมือนกันนะครับแม้กระทั่งความรอแบบเลยเนาะให้บ่าวบ้านนาขาเลาะ <laughs> บ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับก็ยินดีต้อนรับความรอแบบเลยเนาะให้บ่าวบ้านนาขาเลาะ <laughs> บ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับก็ยินดีต้อนรับที่ขับข้างเอ้ยคันอื่นๆเขาอาจจะประมาทก็ได้นะครับแต่เขาเรียกว่าอัปปมโทอมตังปะทังความไม่ประมาทเป็นหัวนะครับ เออเอาดื่มนมมันก็ดีนะพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณวิไลพรทิพอาจยินดีต้อนรับสู่บ้านของไอ้บ่าวบ้านนาน้องบ่าวบ้านนาพาเพลินเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับนี่นะครับ เอ่อ คลองแปดนะฝนตกรินเยอะมากเลยอ่านบทแล้วนะครับต้องขอขอบคุณขอขอบใจทุกๆทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขกายสบายใจทำงานอยู่ขอให้มีความแข่งฝนมารู้สึก เอ่อ ก็พูดถึงหลายๆท่านที่ผ่านขั้นตอนต่างๆของการตั้งของ <laughs> ย่านย่านย่านไปเนาะมามาเบา มาหยาด โอ้ยเบาอีหยังมันก็ติดไป อ่าบ่าวสาวน้องคงดีจามิกาบอกบ่าวบ้านนากินอย่างอื่นไม่เป็นเลยกินเป็นแต่นุ่มมังพี่ท่าน แต่ในคอมเราทำไมเข้าระบบไม่ได้นะครับหมุนติ้ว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 อยู่เลยนะครับ ตลาเนี่ย <laughs> อะไรนะแตงโมมาแล้วค่ะ อะไรอย่างงี้นะ อ่าคุณเพชรสมรรัตนาก็ทักอันผู้สาวนะครับผู้ใดกำลังหลับกำลังนอนกำลังอันนี้ก็เฝ้าตื่นบอกว่า ผู้สาวเอ้ยลูกลูกทอนนอนหลับฝันดีมื้ออื่นพอกันไหมเด้อพี่น้องนะครับยังไงวันนี้บ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับ เออโจ๊กโจ๊กร้อนร้อนจ้าอู้ บ่าวบ้านนาชอบกินโจ๊กนะกินเกือบทุกวันแต่ว่ากินแล้วมันอิ่มชั่วคราวใช่ไหมคัดจมูกจริงๆนะ <laughs> ขอโทษนะครับ เออ อ๋อ ต้องขึ้นเวทีจะได้รู้ว่าแก้วไหนมันจะใช่กับเรานั่นแน่ <laughs> เออ ความฮักก็คล้ายๆกันนะครับ แต่พี่น้องเอ๋ยศาสตร์ที่แสงหิงหอยสีเยื่องแก่งแข่งพระจันทร์มีบ่นะ หมายถึงว่า ศาสตร์ที่กาดำปันคำมีไรเสียยินดีต้อนรับสู่บ้านของไอ้บ่าวบ้านนาพาเพลินเด้อนะครับ น้องอ่อนคำบอกว่าสบายดีไอ้บ่าวบ้านนา แปดค่ำเดือนหกปีมะโรงนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เป็นวันอัฐมีบูชา นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันนะครับเพื่อให้ตัวไอ้บ่าวนั้น ทั้งหล่อทั้งโก้นะครับใครอยากจะเป็นคนเก่ง ขอเชิญแต่ว่ามันไปไหนไม่เป็นเมื่อออกจากกรงแล้วมันไปไหนไม่เป็นนะเพราะมันถูกขังในกรง คนเราก็เหมือนกันนะถ้าเลี้ยงลูกไม่ถูกทางนะเราให้ทำอะไรก็ไม่ให้ทำดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเข้ามา เห็นแวบๆเข้ามาคุณสำรีราชภักดิ์นะครับก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านของน้องบ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับมามาตั้ง สามสี่ ปีแล้วแต่ก่อนขายผลไม้นะ ขายมะม่วง ขายแตงโม ก็ตอบเอื้อยปารมีว่าโอ้ยกินฮอดเด โอ้ยคิดฮอดเจ้า <laughs> กินเข่ากระบ่ลงแม่นดอยแต่ว่ากินข้ามไหล นะครับ เอาเขาเอิ้นว่า อ่าสดกาแฟให้ตาสว่างแม่นบอกจะได้มองอะไรให้กว้างขึ้นกว้างขึ้นก <laughs> ว้างมากๆนะครับก็ ก็คนโบราณโบราณน่ะฟังคำพญานี่มัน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 มีความสุขเด้นะครับกาดำใช่ไหมส่วนกาอ่ามันก็อยู่ข้างนอกนะมันอาจจะผิวดำทั้งตัวนะแต่มันอิสระนะมันอยากไปไหนบินไปไหนได้หมดเลยตามต้องการนะพี่ อยากเทียมหงก็ยิ่งยากนะครับซาที่แสงหิงหอยสิเยื่องแก่งแข่งพระจันทร์ คุณวันทองแม่นละจ้า นะครับโอ้ยอะไรกินหอดบาวแห้งจนกินเข่ากับบ่ลงแต่ว่ากินข้ามไหลไหลลงคืนข้ามไหลไหลลงแต่ท้องไม่ได้ไม่เห็นโลกภายนอกเลยถึงเวลาก็เจ้าของก็เอากล้วยเอาขนมนมเนยเอาน้ำมาให้กินมันก็ได้กินสุขสบายเลยแล้วก็คุณน้องคงดีเสิร์ฟสตรอเบอรี่นะครับคุณปารมีนะครับ ก็เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟกาแฟมานะครับแล้วทำไหนกลัวลูกเหนื่อย นั่นก็เรียกว่าเลี้ยงลูกผิดทางนะครับ ลูกจะไปไหนก็ไม่ได้ไปนะครับ สุดท้าย ลูกเลี้ยงลูกอุ้ยทนุถนอมลูกบ่ให้เฮ็ดหยังถ้วยซ้ำก็บ่ให้ล้างย่านลูกเมื่อยซักเสื้อผ้าอาภรณ์ก็บ่มาตั้ง สามสี่ ปีแล้วแต่ก่อนขายผลไม้นะ ขายมะม่วง ขายแตงโม ขายสาวน้องนี่สบายดีน้องคนสวยนะครับเอ้ยน้องเพชรอ่าน้องคงดีก็เจ้าเอื้อนะเข่าเราจะถลอกใช่ไหม เป็นอะไรแบบนี้แต่เป็นเกี่ยวกับแตงโมหรือเปล่านะครับหรือว่า เขาเรียกว่าสอนลูกแบบผิดๆนะครับหรือลูกจะไปนู่นไปนี่ก็กลัวลูกไป ไปไปทำไม่ดีนั่นแหละนะครับก็นะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับคุณวันทองเพิ่นบอกว่าบ่าวบ้านนามีว่าวนิทานก้อมมีนิทานเก่าแก่เก่าแก่คุณวิชัยบอกว่ากินแล้วกินกับแกงเห็ดพอแซ่บแซ่บโอ้ยของมักไอ้บ่าวเด้อนั่นนะครับ ส่วนคุณน้องคงดีไอ้กินหอนน้องสั่งมาเอื้อนสั่งมาอิ โอ้ยว่ามาแล้วมันค่าข้อพี่น้องเลย ฝนตกการไลฟ์สดอาจจะสะดุดบ้างนะครับก็ต้องขออภัย เอ๊ะคัดจมูกเลยขออภัยนะครับ เห็นอยู่รอจ้านะครับ